น้อมบังคมบรมมหามาตุราช เคยร่วมเรียงเคียงบาทพระอดิศร เสด็จยังถิ่นสถานกันดารดอน เพื่อดับร้อนทุกข์ร้ายให้คลายไป พระรูปล้ำเลิศล้วนสมควรที่ เป็นราณีเอกองค์ทรงพิสมัย แห่งล้นเกล้าภูมิพลภูวนัย พระเกียรติก้องเกรียงไกรทั่วสกล อีกพระจริยวัตรต่างรัฐเลิศ ทรงกำเนิดโครงการสืบสานผล สร้างอาชีพสร้างคุณค่าประชาชน ที่ยากจนจึงดีเพราะมีงาน เฉลิมพระชนมวารพระพรรษา พระบุญญาเลิศล้นท้นสถาน ขอพระองค์ทรงเกษมพระสำราญ บริบาลสยามนั้นนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสราวุธยอดรัก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 พร้อมด้วยผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3